สวัสดีครับผมช่างแขกนะครับจากร้าน BKJ Mac Service นะครับรับซ่อม MacBook iPad iPhone Notebook แล้วก็ Projector นะครับวันนี้ผมมีตัว iPhone 6 นะ iPhone 6s นะครับมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับอีกเครื่องด้านซ้ายนะครับเสร็จแล้วนะครับตัวนี้เปลี่ยนเสร็จแล้ว ก็เลยมาทำคลิปของตัวนี้เครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับมารุ่นเดียวกันสองเครื่องเลยนะครับตัวหน้าจอแตกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> เพราะว่ายังใช้ได้ดูลูกค้าเปลี่ยนแค่แบตเตอรี่นะครับขั้นตอนก็ตอนแรกก็ถอดฝานี้คงไม่ต้องบอกว่าต้องถอดยังไงนะครับมาถึงขั้นตอนที่จะเปลี่ยนนะครับเราก็ต้องถอดน็อตที่ ไว้ปิดตรงนี้จะเป็นแผ่นสังกะสีนะครับที่เอาไว้ปิด ตัวขั้วแบตเตอรี่นะครับ ต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ทำการ ถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับนะตรงนี้นะครับถอดขั้วแบตเตอรี่ออกอย่างเงี้ย แล้วค่อย หาอะไรก็ได้ครับมางัดขึ้นนะครับเพราะว่ามันประกบกันไว้เฉยๆนะครับเนี่ยถอดออกมาแบบนี้แล้วก็ทีนี้ก็มาดึงกาวนะครับกาวตัวนี้ครับมันจะเป็นเห็นไหมครับ จะเป็นตัวแผ่นพลาสติกดำๆครับแปะไว้อยู่เพื่อที่จะให้มันกลมกลืนกับตัวแบตเตอรี่แล้วถ้าไม่สังเกตจะมองไม่ก็เห็นนะครับก็ดึงขึ้นมานะครับแล้วเราทำการเป็นกาวแบบยืดนะครับตัวนี้ งัดจะยากนะครับคือวิธีการก็คือดึงนะครับหมุนๆแล้วก็ดึงหาแหนบก็ได้นะครับหรือว่าอะไรที่ว่าแหลมๆก็ได้ครับมาดึงตัวกาวนี่ออกนะครับ เพราะว่าถ้าเรางัดตัวแบตเตอรี่เหนียวมากนะครับงัดยากงัดไม่ออกนะครับ อันนี้คือดึงออกเลยครับม้วนม้วนแล้วก็ดึงเดี๋ยวมันจะหลุดออกมาเป็นชิ้นของมันเลยนะครับที่มันแปะอยู่ข้างในนะครับพอยืดออกมันก็หลุดออกมาเลยครับนะฮะนี่ฮะนี่ก็ดึงออกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะ พอมันสุดมันก็จะหลุดออกมาเองนะครับ มันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับเนี่ยหลุดออกมาแล้วครับก็จะเป็นแบบนี้คือเก็บมาใช้ใหม่ไม่ได้นะครับคือดึงยืดไปแล้วเสียเลยนะครับเหมือนกับหมากฝรั่งเลย ครับแล้วก็มาดูตัวที่สองเห็นไหมครับ ก็ดึงมันจะมีพลาสติกดำๆแปะอยู่หน้าเห็นไหมครับ แล้วก็ค่อยๆแหนบปลายแหลมๆเขาค่อยๆเปิดขึ้นมาทีละน้อยทีละน้อยนะครับ พอกาวได้ปุ๊บแล้วก็หมุนเลยครับ หมุนให้มันติดเยอะๆก่อนนะครับมันจะได้ไม่ขาดนะครับ ตรงนี้นะฮะ เราหมุนให้ กาวนะมันติดตัวนี้เยอะๆก่อนครับแล้วก็ค่อยดึงนะฮะเนี่ยตอนนี้ผมเอามือดึงออกเลยนะครับ ดึงไปเรื่อยๆมันจะไหลออกไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับเราดึงเสร็จปุ๊บทีเนี้ย เราก็ยกตัวแบตเตอรี่ออกเลย ครับแล้วก็ยกแบตเตอรี่ออกเลยเห็นไหมครับมันจะใสอยู่เลยครับ เหมือนใหม่เลยแล้วก็ตัว แบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับมันจะใส่ซองมานะครับ ไปไหนแล้วโอเค นี่นะฮะแบตเตอรี่ตัวใหม่มันจะใส่ซองมาเนี่ยในนี้ผมจะไม่แกะนะครับผมจะตัด ขอบพลาสติกตรงนี้ออกเลย นะ แล้วผมจะสไลด์ออกเลยนะครับตรงนี้ ขาด ขาดแล้ว โอเคผมจะเปิดอย่างนี้นะแล้วก็สไลด์ออกเลย นะสไลด์ซองพลาสติกที่พลาสติกใสที่หุ้มตัวแบตเตอรี่มาเลยนะครับ แล้วก็ในการติดกาวนะครับจะมีกาว ตัวนี้ของแท้นะครับจะมีกาวแถมมาให้ นะมันจะมีหน้ากับหลังนะครับสังเกตดีๆอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะมี ตรง ดู ภาพมุมสูงครับ ครับ เห็นไหมครับถ้าเรางงว่าฝั่งนี้ติดฝั่งไหนนะครับ นะไปเทียบกับตัวแบตเตอรี่ดูเลยก็ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับปึ๊บ แปะอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับ ไม่ใช่นะครับฝั่งนี้ต้องฝั่งด้านนี้ครับด้านหลังนะครับ แล้วก็แปะได้เลย แปะเข้าตามรูปเดิมมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ แปะไว้ก่อนแล้วก็ ดึงพลาสติกที่แปะไว้นะครับ แปะกาวไว้นะครับฝั่งด้านนี้ฮะ ดึงออกเลยครับปุ๊บแล้วก็ พับเข้ามาเลย ฮะ พับเข้ามาปุ๊บมันก็จะเหมือนเดิมเหมือนแบตที่เราแกะตอนแรกนะครับฝั่งนี้ก็ดึงออกเลยครับ ครับ ดึงออกเสร็จปุ๊บก็เล็ง จุด connect ของตัวแบตเตอรี่ให้ดีนะครับแล้วก็วางได้เลยครับแล้วก็แค่นี้ครับก็อยู่เลยนะครับ ครับ วางแปะแทบจะไม่ต้องกดอะไรเลยครับเรากดแค่ตรงขั้วแบตเตอรี่เข้ากับตัว บอร์ดของเครื่องแค่นั้นเองครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วก็ ประกอบกับนะครับ เดี๋ยวแผ่นสังกะสี ประกอบกับแล้วก็หมุนน็อตนะครับ ตามเดิม ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆครับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรกดติดตามกันไว้นะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ